สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูแป้งนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชมพู่ค่ะ ค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยต้นไม้นะคะ เด็กๆ พร้อมที่จะไปเรียนรู้หรือยังคะ อ่าถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้นะคะ หนึ่ง ส่วนประกอบของต้นไม้ค่ะ สอง ลักษณะส่วนประกอบของต้นไม้นะคะ สาม การเจริญเติบโตของต้นไม้ค่ะ สี่ ประโยชน์ของต้นไม้ และ ห้า การดูแลต้นไม้ค่ะ ส่วนประกอบของต้นไม้ ค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องส่วนประกอบของต้นไม้นะคะ คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วย เพลงมีชื่อว่า กิ่งก้านใบ อ่าเดี๋ยวเด็กๆไปฟังและเต้นตามคุณครูนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเต้นกันเลยนะคะ กิ่งก้านใบชะ ชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะ ชะใบก้านกิ่ง ฝนตกลงแรงจริงๆ ฝนตกลมแรงจริงๆ ชะ ชะกิ่งก้านใบชะ ชะใบก้านกิ่ง ได้ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเต้นกันอีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมหรือยังคะ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย กิ่งก้านใบชะ ชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะ ชะใบก้านกิ่ง ฝนตกลมแรงจริงๆ ฝนตกลมแรงจริงๆ ชะ ชะกิ่งก้านใบชะ ชะใบก้านกิ่ง อ่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆทำได้ไหม ถ้าเด็กๆทำได้เด็กๆอย่าลืม ไปฝึกร้อง ฝึกทำท่าทางประกอบนะคะ ค่ะ ส่วนประกอบของต้นไม้ เด็กๆรู้จักส่วนประกอบของต้นไม้ส่วนไหนบ้างเอ่ย อ่ะ คุณครูมีรูปต้นไม้มาให้เด็กๆได้ดูนะคะ ค่ะ สำหรับต้นนี้ก็คือต้นพริกนะคะ ส่วนประกอบของต้นพริกมีอะไรบ้างคะ อ่ะ ให้เด็กๆไล่จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อ่า มีราก ใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไป ลำต้น ใช่แล้วค่ะ ต่อจากลำต้นเป็นอะไรคะ อ่ะ เป็นกิ่ง กิ่งนะคะ เสร็จแล้วเป็นใบ ต่อไปเป็นดอก สุดท้ายคือผลพริกนั่นเองค่ะเด็กๆ ลักษณะส่วนประกอบของต้นไม้ หนึ่ง ราก คือส่วนที่อยู่ใต้ดิน สอง ลำต้น คือส่วนของพืชที่เจริญเติบโตอยู่พื้นดินต่อจากดินนะคะ มีขนาดรูปร่างและลักษณะแตกต่างกันไปค่ะ สาม กิ่ง คือส่วนของต้นไม้ที่แยกออกมาจากลำต้นและแขนง สี่ ใบ ใบนะคะ คือส่วนของพืชที่เกิดติดอยู่กับกิ่ง แขนง หรือลำต้นค่ะ ห้า ดอก คือส่วนประกอบของพืชนะคะ มีหน้าที่เกี่ยวกับการสืบพันธุ์ กำเนิดจากตาที่กิ่งหรือลำต้น เรียกว่าดอกไม้ค่ะ สุดท้ายนะคะ หก ผลค่ะ ผลนะคะ เป็นส่วนพัฒนามาจากดอก เป็นส่วนที่เจริญเติบโตจากรังไข่นะคะ และผลนะคะทำหน้าที่ในการขยายพันธุ์พืชด้วยค่ะ การเจริญเติบโตของต้นไม้ค่ะเด็กๆ เรื่องการเจริญเติบโตของต้นไม้นะคะ คุณครูมีวิดีโอเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของต้นไม้มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ
เป็นเมล็ดมาก่อนเนาะอ่าจากนั้นเมื่อได้รับน้ำและอุณหภูมิและความชื้นที่พอเหมาะนะคะอ่าเปลือกที่หุ้มเมล็ดเนี่ยจะค่อยๆอ่อนนุ่มลงนะคะ จนรากแรกเกิดเนี่ยสามารถงอกออกมาได้นะคะอ่าจากนั้นส่วนที่เป็นลำต้นก็จะเจริญขึ้นสู่อากาศนะคะอ่าแล้วก็ส่วนที่สะสมอาหารไว้เลี้ยงต้นอ่อนเนี่ยก็จะค่อยๆเหี่ยวลงไปนะคะ เหี่ยวจนหายไปในที่สุดนั่นเองอ่าแล้วพืชก็จะค่อยๆเจริญเติบโตจนเป็นต้นพืชที่สมบูรณ์นะคะอ่า
ค่ะสำหรับหัวข้อนี้นะคะคือประโยชน์ของต้นไม้ค่ะเด็กๆ ต้นไม้นะคะมีประโยชน์เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว แต่ครูแป้งจะยกตัวอย่างคร่าวๆมาให้เด็กๆเรียนรู้กันค่ะ ประโยชน์ข้อที่หนึ่งคือต้นไม้จะช่วยคายออกซิเจนออกมาในเวลากลางวันค่ะทำให้เราได้รับอากาศอันบริสุทธิ์ในการหายใจเข้าไปในปอดนั่นเองค่ะ และประโยชน์ข้อที่สองเป็นร่มเงาบดบังแสงแดดทำให้สดชื่นร่มรื่นตลอดทั้งวันค่ะ ข้อที่สามต้นไม้ช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยนะคะ และข้อที่สี่เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์บางชนิดค่ะ ข้อที่ห้า ลำต้นของต้นไม้นั้นสามารถนำมาแปรรูป มาทำเป็นบ้านเรือนที่พักอาศัย สะพานหรือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะเด็กๆ ค่ะ หัวข้อต่อมาคือ การดูแลต้นไม้ค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเราจะดูแลต้นไม้ของเรายังไงให้เจริญเติบโต อ่า ไม่รู้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวครูแป้งจะบอกให้ การดูแลรักษาต้นไม้นะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ เด็กๆจะต้องหมั่นรดน้ำ พรวนดินค่ะ และก็หมั่นใส่ปุ๋ย และที่สำคัญเด็กๆจะต้องไม่เด็ดใบไม้ ไม่เด็ดดอกไม้เป็นอันขาดนะคะ เพราะจะเป็นการทำลายต้นไม้อาจจะทำให้ต้นไม้เหี่ยวเฉาหรือว่าตายได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นรู้อย่างนี้แล้วเด็กๆยังจะชอบเด็ดดอกไม้เด็ดใบไม้อยู่ไหมคะ ไม่แล้วใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ